แล้วเป็นไงเห็นเครื่องดนตรีสากลแล้วเป็นไง
โห ชอบเลย <laughs> ตั้งใจค่ะ
ครับ <laughs> ตั้งใจเนาะ อ๋อหนูเล่นอะไรลูกหนูเล่นอะไรอยู่
พยายาม เล่นกีตาร์ค่ะ
อ๋อโอเค
หนึ่งก็คือเด็กๆเนี่ยจะได้มีเครื่องดนตรีดีๆใช้ด้วยนะครับหลังจากที่เด็กๆเนี่ยไม่ได้สัมผัสเครื่องดนตรีแบบนี้มานานนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะมีเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับจะ ฝึกซ้อมแล้วก็ปลุกปั้นนะครับลูกๆลำสนธิวิทยาของเรานะครับให้มีครับเขาเรียกว่ามีฝีมือทางด้านดนตรีนะครับเพื่อจะไปเป็นการต่อยอดในการสร้างอาชีพได้ในอนาคตครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสุธรรมทัศนาธรท่านสมหมายจูเกี้ยง ซึ่งท่านได้มีวิสัยทัศน์ อยากจะให้ลูกๆหลานๆได้เรียนรู้ตามหลักของพหุปัญญา นั่นก็คือความสามารถของบุคคลแต่ละบุคคลย่อมมีความแตกต่างกัน ท่านก็ได้ไปสรรหาขวัญขวาย มีทรัพยากรมีอุปกรณ์ที่ไหนนะครับ ท่านก็ได้ไปหาให้ และก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมพงศ์นะครับ ที่ท่านได้ให้ความกรุณา มอบเครื่องดนตรีนี้มาให้กับลูกหลานได้ฝึกซ้อม เพื่อว่าในอนาคต จะได้ใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็บริการชุมชนได้ในอนาคต แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นความสามารถของเด็ก เมื่อได้ฝึกซ้อมเมื่อได้เรียนรู้แล้วก็จะได้ติดตัวไปตลอดชีวิตนะครับ เพื่ออนาคตของเยาวชนของเราต่อไป
ในเมื่อว่ามันมีโอกาสแล้วก็อยากจะส่งเสริม ต่อยอด <coughs> ให้กับเด็กๆที่มาเรียนที่นี่ที่ลำสนธิวิทยา นะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันก็เป็นทรัพยากรของ ประเทศทั้งหมดแหละเด็กที่ไหนก็คือเด็กประเทศไทยทั้งหมด ไม่ใช่เด็กหนองลีไม่ใช่เด็กลำสนธิ เมื่อมีโอกาสได้ส่งเสริม ก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุน นะครับในทรัพยากรที่เรามีและเอื้อ ก็สามารถจะทำได้ก็ทำ ในวาระตรงนี้ ก็อยากจะให้ลูกๆที่ <coughs> ลำสนธิวิทย์เอาไปใช้ประโยชน์ฝึกฝนตัวเอง นะครับ ชอบอะไรถนัดอะไรก็ให้นำไป พัฒนาตนเองโดยการนำของท่านผอ.วงเดือนและทีมครู นะครับที่ลำที่วิทยา มันก็ไม่ต่างกันเพราะว่าบ้านเรา ยิ่งได้พระอาจารย์สมศักดิ์ซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการ พัฒนาการศึกษาอยู่แล้ว เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับเพราะนั้นณวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับก็อยากจะ ให้ใช้วัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ดนตรีชุดนี้ ไปฝึกเด็กๆของเรานะครับให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอนให้มากที่สุด
คนนี้ล่ะเป็นไงลูก
ดีใจค่ะ
เหรอเห็นเครื่องดนตรีเป็นไง
ปกติ ดีใจ
อืม
ที่แรกก็ไม่ได้เล่นจริงจัง
อ่าแล้วก็
ที่ผ่านมาก็ฝึกมาโดยตลอด
อ่า
พอมาอยู่โรงเรียนนี้ก็ได้เล่นแบบออกงานอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ในวงโยก็ได้เล่นเป็นอัลโต้แซก
ที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
ไออนุบาลเราใช่ไหม
หนูมาจาก โรงเรียนอื่นค่ะ
อ๋ออ่า
เพิ่งมาฝึกปีนี้ปีแรก
ปีนี้ก็คือมที่มนี่เลยใช่ไหมแล้วเป็นไงเห็นเครื่องดนตรีสากลแล้วเป็นไง
ใช่ค่ะ โห ชอบเลย
<laughs> ตั้งใจเนาะ
<laughs> ตั้งใจค่ะ
เอาหนูเล่นอะไรลูกหนูเล่นอะไรอยู่
พยายาม เล่นกีตาร์ค่ะ
อ๋อโอเค รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นเครื่องดนตรี บอกหน่อย
ดีใจครับ
ดีใจแล้วคนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างเห็นเครื่องดนตรีแล้วครับ
ดีใจครับ
ดีใจแล้วเป็นไงแล้วเล่นเครื่องดนตรีอะไรลูก
กลองใหญ่ครับ
กลองใหญ่เป็นไงรู้สึกเป็นไงครับ
ดีใจครับ
ดีใจรู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจครับดีใจครับ
แล้วเห็นแล้วเป็นไง หนูเล่นอะไรเครื่องดนตรีอะไร
ยังไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยแล้วเห็นเครื่องดนตรีแล้วอยากเล่นไหม
อยากครับ
อยากเล่นอยากเล่นอะไร
กองครับ
อยากเล่นกลองอ้าวตั้งใจนะ
รู้สึกอยากเล่นครับ
เหรออยากเล่นนะ เล่นอะไรหนูชอบเล่นอะไร
เล่น อะไรดีอะกลองก็ได้ครับ
เล่นกลองก็ได้โอเค
หายใจไม่ทัน